วันนี้นะคะ ตุ๊กมานอนเล่นสบายๆ แบบที่ว่าไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ สวยขึ้นค่ะ สวยขึ้นเพราะอะไรคะ อันนี้เป็นโปรแกรมของ LipoFreeze จะช่วยกำจัดไขมัน พอคนเราอายุมากแล้วเนี่ยนะคะ ทำยังไงเนี่ยไขมันส่วนเกินเนี่ยมันก็ไม่ไป ถึงตุ๊กจะดูไม่อ้วนจะดูผอม ตุ๊กก็มีหน้าท้อง มีต้นแขน มีต้นขา มีสะโพก มีส่วนเกินที่ต้องกำจัดเยอะมาก นี่แหละค่ะตอบโจทย์ อย่าว่าแต่เป็นคนที่มีน้ำหนักเลยนะคะ คนผอมเนี่ย ก็ทำได้ มานอนเล่นสบายๆแบบตุ๊กนะคะ โปรแกรมนี้ค่ะ LipoFreeze ค่ะ
ทำแล้วเป็นไงบ้างครับ
โห ต้องบอกว่าเหมือนนอนอาบแดด
มันนอนอาบแดดไม่เจ็บ
นอนอาบแดดแต่คุณหมอคะ นอนอาบแดดแบบในห้องแอร์ค่ะ คือแบบ
เออ
เย็นสบายมีความสุขมาก
มีความสุข
แล้วก็แบบ ถ้าใครอยากหลับก็หลับ ใครอยากมือว่างเล่นมือถือก็เล่น โอ้โหสบายมากค่ะ
ครับ
ไม่ ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
คน บางท่านคนไข้บางท่านกลัวเจ็บ
ค่ะ อืม
คุณตุ๊กก็ confirm ได้เลย
มันก็เหมือนหมอนวดมานวดใช่ค่ะเหมือนหมอนวดมานวดนิดนึง
อ่าว่าไม่เจ็บ
ก็ต้องมี เขาก็ต้องดูดเนื้อไปนิดนึง แต่ว่ามันไม่เจ็บแบบนั้นใช่ค่ะ
อ่า ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บเลย
แล้ว
สบายมากๆค่ะ
สบายมาก แล้วก็เดี๋ยวพอหลังทำ ใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็
เราจะสวยใช่ไหมคะ
จะอ่าจะเล็กลงนะครับ